เพื่อนอะ <laughs> ยังไง
ต้องเปิดเพลงด้วยเนาะ
บอกกันหน้าเดนเปิดเพลงใส่เนี่ยเต้นน่ะ
ที่เมื่อเต้นแล้วไปหาของกำลังล่ะ
ผมจะส่งพัสดุไปหาพ่อครับ เอากางแขนนี้กางแขน อย่างนี้เออเต้นเอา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 
โดดสูงสูงลูกโดดสูงสูง
สูงสูง โอ้กูเมื่อยต่าง
โอ้ โอ้เริ่ม
เมื่อยต่างได้ไปที่นี่น่ะ ให้พี่เสียเต้นนั่นมาเด้อ
เดี๋ยวไปเต้นของนาทีด้วยเต้นดีป่ะ
ใช่ละครับ
สปริงแข็งใช่ป่ะ
คอยดูที่หดได้หดบ่ได้หรอก
เขาบ่ได้เออเขาบ่ได้ดอกเด้งเลยน้องเกดเด้งเลย เออน้องเกดเด้งเลย
ทางนี้นะ น้องเกดตั้งเต้นเลยนาทีเขาบ่ได้ดอก
น้องเกดเด้งเลยเด้งเลย ออกมาว่ะเอิ้นเขาอะ เออ อย่างวนนั่นวนนี่อยู่
โอ้เสียน้องเลยเสีย
น้อยไงราคาเดียวกัน20 บาท
แข่งกันว่ะเลอะแข่งกันว่ะเลอะ
ยืนขึ้น
มันจะเหยียบ
แข่งกันติเลอะ
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
หยุดหยุด
แข่งแข่งอยู่
เออ
เอาทอด เอออดสบายเลยทอด
2 ปีสุดจะได้เข้าโรงเรียนแล้วกูยอมไปค่ะโรงเรียนขึ้นหน่อย
โยนออกมาเลย
ถ้ามันเปิดเทอม
เออจะได้ไปง่ายดอก ปี น้องลบเด้อ เฮ็ดแฮงอ่ะ
ลงมาเป็นอย่างดอก